ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องความสามารถของบุคคลในการทำนิติกรรม เมื่อบุคคลธรรมดามีสภาพบุคคลเกิดขึ้น ก็ย่อมจะมีสิทธิและหน้าที่ต่างๆทันที แต่บุคคลธรรมดาอาจจะมีความสามารถในการทำนิติกรรมได้ไม่เท่าเทียมกัน เพราะว่าบุคคลธรรมดาบางประเภท กฎหมายก็จะจำกัดความสามารถในการทำนิติกรรมเอาไว้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การที่กฎหมายจะมุ่งคุ้มครองผลประโยชน์ของคนคนนั้น อย่างเช่น กรณีผู้เยาว์ กฎหมายเห็นว่าเป็นบุคคลที่ยังมีวุฒิภาวะไม่เพียงพอที่จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญโดยลำพัง ก็เลยกำหนดให้พ่อแม่ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจด้วย ก่อนที่เราจะไปคุยกันในรายละเอียดว่ามีบุคคลใดบ้างที่ถูกจำกัดความสามารถในการทำนิติกรรมเอาไว้ อยากจะขอคุยเกี่ยวกับเรื่องของนิติกรรมก่อนนะคะ ว่านิติกรรมคืออะไร เพื่อให้เราเข้าใจความสำคัญของนิติกรรม แล้วก็เข้าใจสาเหตุที่เราต้องมาเรียนเรื่องความสามารถในการทำนิติกรรมนี้ค่ะ ในประมวลกฎหมายแพ่งกำหนดเอาไว้ว่านิติกรรมหมายถึงการกระทำใด ๆ อันทำลงโดยชอบด้วยกฎหมายและด้วยใจสมัครมุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้น ระหว่างบุคคล เพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ์ สรุปง่ายๆ ตัวนิติกรรมเนี่ยมันคือการแสดงเจตนาของบุคคลที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่จะทำจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะคะ และเมื่อทำไปแล้วมันก่อให้เกิดความผูกพันตามกฎหมาย เช่น กรณีที่ เราเดินไปซื้อข้าวที่โรงอาหาร นี่ก็ถือเป็นนิติกรรมชนิดหนึ่ง เพราะมันคือการแสดงเจตนาของเรา การซื้อข้าวเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายใช่ไหมคะ และเมื่อเรา ซื้อข้าวจาก โรงอาหารมาเนี่ย เราก็มีหนี้ที่จะต้องชดใช้เงินก็คือจ่ายตังค่าข้าวนั่นเอง ในขณะเดียวกันเมื่อเราจ่ายตังแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับประทานข้าวจานนั้น การเช่าหอพักก็ถือเป็นนิติกรรมชนิดหนึ่ง หรือแม้แต่นิสิตโบกมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากหอพักมาถึงที่มหาลัยเนี่ย การแสดงเจตนาที่จะโบก มอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์ก็มาส่งเรา ก็ถือเป็นนิติกรรมชนิดหนึ่งนะคะ เพราะมันก่อให้เกิดความผูกพันว่ามอเตอร์ไซค์ต้องขับรถมาส่งเรา และเมื่อเรามาถึงที่หมายแล้ว เราก็มีหนี้จะต้องจ่ายเงินค่าบริการ เพราะฉะนั้นนิติกรรมคือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำทุกวันค่ะ แต่บางทีเราไม่รู้หรอกว่า ผู้เยาว์อย่างเราเนี่ยถูกจำกัดความสามารถในการทำนิติกรรมไว้ด้วยในบางเรื่อง อย่างไรก็ดี ถ้าเกิดบุคคลธรรมดาอย่างเรา มีการแสดงเจตนา แล้วสิ่งที่แสดงเจตนาออกมาก็เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย แต่มันไม่ก่อให้เกิดความผูกพันใด ๆ เลย แบบนี้ก็ไม่ใช่นิติกรรมนะคะ เช่น วันนี้เราเรียนเสร็จแล้วเราชวนเพื่อนค่ะ ไลน์ไปชวนเพื่อนว่าไปกินข้าวกัน แล้วเพื่อนก็ตอบตกลงแล้ว การแสดงเจตนาที่เราชวนเพื่อน แล้วเพื่อนก็ตอบตกลงกลับมา อันนี้ไม่ใช่นิติกรรมค่ะ เพราะว่าโดย จารีตประเพณีแล้วการชักชวนให้ไปกินข้าวเนี่ย มันไม่ได้ก่อให้เกิดผลผูกพัน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนจะ cancel ไม่ไป เราจะไปเรียกร้องค่าเสียหายกับเพื่อนในข้อหาที่เขาผิดนัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าการเชื้อเชิญเนี่ยมันเป็นการเชื้อเชิญในทางสังคม ไม่ได้ก่อให้เกิดหนี้ที่เพื่อนจะต้องมากินข้าวกับเราตามที่ได้ตกลงกันไว้ เพราะฉะนั้นการเชื้อเชิญ การพูดคุยกัน การชวนกันไปดูหนังไปกินข้าว ไม่ถือเป็นนิติกรรมค่ะ ก่อนอื่นผู้เยาว์คืออะไรคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ผู้เยาว์หมายถึงบุคคลที่ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และเราจะบรรลุนิติภาวะเมื่อเรามีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ อันนี้จะสับสนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ย เรามีสิทธิ์เลือกตั้ง ตอนอายุ 18 ใช่ไหมคะ แต่ว่าในทางแพ่งเราบรรลุนิติภาวะเมื่ออายุ 20 ปีค่ะ อย่างไรก็ดี ถ้าเกิดบุคคลที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ แต่ว่าได้ทำการสมรสโดยชอบด้วยกฎหมาย แบบนี้ก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะทันทีที่ได้ทำการสมรสโดยชอบด้วยกฎหมายนั้น ปกติแล้วชายและหญิงที่อายุ 17 ปีบริบูรณ์ สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายได้ ถ้าเกิดได้รับความยินยอมจากพ่อแม่หรือผู้ปกครองค่ะ แล้วนิสิตล่ะคะ ยังมีสถานะเป็นผู้เยาว์อยู่ไหม วิธีการเช็คง่ายๆก็คือว่าดูอายุของเรา ถ้าเรายังไม่ได้จดทะเบียนสมรส และเรายังมีอายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ ก็ถือว่าเราเป็นผู้เยาว์ค่ะ เมื่อเป็นผู้เยาว์ กฎหมายก็มีความเป็นห่วงเวลาที่ผู้เยาว์จะทำนิติกรรม ก็เลยมีการกำหนดว่าถ้าผู้เยาว์ต้องการจะทำนิติกรรมใดๆ จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมเสียก่อน มิฉะนั้นนิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำลงไปโดยปราศจากความยินยอม จะตกเป็นโมฆียะ ส่งผลให้ผู้แทนโดยชอบธรรมมีสิทธิ์ที่จะบอกล้างนิติกรรมนั้นได้ ฟังแล้วมีศัพท์เฉพาะเต็มไปหมดเลยนะคะ เมื่อกี้เราอธิบายเรื่องนิติกรรมไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าคือการกระทำใดๆที่ทำไปแล้วถูกกฎหมาย แล้วก็สามารถที่จะมีผลผูกพันตามกฎหมายได้ เช่นสัญญาซื้อขาย สัญญาเช่าหอพัก โดยหลักแล้วผู้เยาว์จะทำนิติกรรมเองไม่ได้ จะต้องขออนุญาตจากหรือได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมซะก่อน ผู้แทนโดยชอบธรรมในที่นี้ก็หมายถึง พ่อแม่ค่ะ ในกรณีที่เรา อยู่กับพ่อแม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ เราอยู่กับปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายก็เป็นผู้ปกครอง ก็เป็นผู้แทนโดยชอบธรรมได้ กรณีของเด็กกำพร้าที่จะต้องอยู่ในการดูแลของบ้านพักหรือว่าบ้านเด็กกำพร้า ผู้อำนวยการของสถานรับเลี้ยงเด็กตรงนั้น ก็ถือเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เยาว์คนนั้นได้ค่ะ โมฆียะเป็นผลของการทำนิติกรรมที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ เวลาที่บุคคลทำนิติกรรมแล้วนิติกรรมสมบูรณ์ ก็จะมีผลผูกพันไปตามปกติ แต่ถ้าเกิดทำนิติกรรมแล้วนิติกรรมไม่สมบูรณ์ มันจะส่งผลได้2แบบ ไม่สมบูรณ์เลย คือไม่มีผลผูกพันเลย เราเรียกว่าเป็นโมฆะ ในขณะที่นิติกรรมอีกแบบหนึ่งทำแล้วไม่สมบูรณ์ แต่สามารถที่จะมีผลบังคับใช้ได้จนกว่าจะถูกยกเลิกหรือถูกบอกล้าง อันนี้เราเรียกว่าโมฆียะค่ะ นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำไป โดยผู้แทนโดยชอบธรรมไม่ยินยอม ตกเป็นโมฆียะ ผลก็คือ นิติกรรมนั้นจะใช้บังคับได้ตามปกติ จนกว่าผู้แทนโดยชอบธรรมจะมาใช้สิทธิ์ยกเลิกหรือบอกล้างโมฆียะนั้น นิติกรรมที่เป็นโมฆียะก็จะกลายเป็นโมฆะ ถือว่า มีความเสียเปล่าหรือไม่มีผลผูกพันเลยมาตั้งแต่ต้นนั่นเอง ในทางกลับกัน นิติกรรมที่เป็นโมฆียะอาจจะสมบูรณ์ก็ได้ ถ้าต่อมามีการให้สัตยาบัน หรือมีการยืนยัน ผลของโมฆียกรรมนั้น นิติกรรมก็จะกลายเป็นสมบูรณ์ขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ การที่กฎหมายกำหนดให้นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำไป โดยผู้แทนโดยชอบธรรมยังไม่ยินยอมเป็นโมฆียะไว้ก่อน ก็เป็นการมุ่งจะคุ้มครองผลประโยชน์ของผู้เยาว์ โดยให้โอกาสผู้แทนโดยชอบธรรมช่วยผู้เยาว์ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่า นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำไปนั้นเหมาะสมหรือไม่ ถ้าเหมาะสม ผู้แทนโดยชอบธรรมก็สามารถที่จะให้สัตยาบันทำให้นิติกรรมนั้นมีผลสมบูรณ์ได้ แต่ถ้าเกิดผู้แทนโดยชอบธรรมเห็นว่านิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำไป ผู้เยาว์อาจจะไม่ได้ใช้การตัดสินใจที่รอบด้าน ผู้แทนโดยชอบธรรมก็ใช้สิทธิ์ยกเลิกนิติกรรมนั้น นิติกรรมนั้นก็จะตกเป็นโมฆะ ถือเสมือนว่าไม่เคยมีการทำนิติกรรมนั้นมาก่อนเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเป็นไปเพื่อมุ่งคุ้มครองผลประโยชน์ของผู้เยาว์โดยแท้เลย ดูตัวอย่างกัน สมมุติว่า น้องคนนี้อายุสัก 15 นะคะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะแน่นอน ปรากฏว่าน้องคนนี้วันนี้ไปซื้อรถยนต์คันหนึ่งนะคะ มูลค่าสัก เท่าไหร่ดี มูลค่าสัก 3 ล้านนะคะ บังเอิญว่าน้องคนนี้แก ที่บ้านมีตู้เซฟ แล้วพ่อแม่ไม่ได้ปิดตู้เซฟไว้นะคะ หิ้วเงิน 3 ล้านไปซื้อรถยนต์คันนี้เลยค่ะ ตอนไปซื้อศูนย์รถยนต์ก็ขายให้ ทีนี้การไปซื้อรถยนต์เนี่ยถือเป็นการทำนิติกรรมชนิดหนึ่ง แบบนี้ก็เข้าข่ายว่าเป็นผู้เยาว์ทำนิติกรรม โดยที่พ่อแม่ยังไม่รู้เรื่องเลย ปรากฏว่ารถก็มาส่งที่บ้าน พ่อแม่ก็เลยเพิ่งจะทราบเรื่องว่าเฮ้ย ลูกไปซื้อรถยนต์มาราคาตั้ง3ล้านเนี่ย แบบนี้พ่อแม่จะสามารถทำได้2อย่าง 1ก็คือถ้าพ่อแม่เห็นด้วย พ่อแม่สามารถที่จะให้สัตยาบัน การซื้อรถครั้งนี้ การซื้อรถครั้งนี้ก็จะกลายเป็นสมบูรณ์ไปเลยค่ะ การให้สัตยาบันไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร หรือว่า จะต้องมีการ ไปบอกกล่าวที่ศูนย์รถยนต์นะคะ เพียงแค่พ่อแม่รู้ว่าลูกซื้อรถมาแล้วพ่อแม่ไม่พูดอะไร คือไม่ได้ว่ากล่าวอะไร ก็ถือว่าพ่อแม่ให้สัตยาบันแล้วค่ะ การซื้อรถครั้งนี้ก็จะกลายเป็นการซื้อรถที่สมบูรณ์ทันที จะมายกเลิกทีหลังไม่ได้แล้วนะคะ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดพ่อแม่รู้ว่าลูกไปซื้อรถมาแล้วพ่อแม่ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง พ่อแม่สามารถจะยกเลิกการซื้อรถครั้งนี้ โดยการเอารถคันนี้ไปคืนที่ศูนย์รถยนต์ แล้วก็ขอเงินคืนจากศูนย์รถยนต์ได้ทันที เพราะกฎหมายอนุญาตให้พ่อแม่สามารถบอกล้างโมฆียกรรมได้ อย่างไรก็ดีในทางปฏิบัติ ถ้าเราเป็นเจ้าของศูนย์รถยนต์ เราก็อาจจะไม่อยากคืนเงินค่ารถยนต์ง่ายๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เอารถไปคืนที่ศูนย์ แล้วศูนย์ไม่ยอมคืนเงินให้ ศูนย์ไม่ยอมรับรถคืนอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีนี้พ่อแม่ก็ต้องทำการฟ้องคดีนะคะ เป็นคดีแพ่งเพื่อที่จะให้ศาลมีคำสั่งให้การซื้อขายรถครั้งนี้ตกเป็นโมฆะ แล้วก็บังคับให้ศูนย์รถยนต์ รับคืนรถยนต์พร้อมกับคืนเงินให้กับผู้เยาว์ค่ะ แต่การจะให้ผู้เยาว์จะต้องทำนิติกรรมทุกครั้งแล้วขอความยินยอม อาจจะไม่คล่องตัว ก็เลยมีการกำหนดข้อยกเว้น ว่านิติกรรมบางอย่าง ผู้เยาว์สามารถที่จะทำเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องขอความยินยอม แล้วก็ทำแล้วมีผลสมบูรณ์ด้วย อย่างเช่น กรณีของนิติกรรมที่ทำให้ผู้เยาว์มีแต่ได้กับได้นะคะ เช่น ผู้เยาว์ ไปรับให้โดยเสน่หามา มีคนจะให้ของแก่ผู้เยาว์ แล้วการให้ไม่ก่อให้เกิดผลผูกพันใดๆ แบบนี้ผู้เยาว์สามารถที่จะรับให้ได้เลย ไม่ต้องขอพ่อแม่ค่ะ การรับให้นั้นสมบูรณ์แน่นอน หรือถ้าเกิดเป็นการกระทำที่ต้องทำเองเฉพาะตัว เช่น ผู้เยาว์ มีลูก ผู้เยาว์อยากจะทำการรับรองลูกคนนี้ให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้เยาว์ทำเองได้เลย หรือการทำพินัยกรรม ผู้เยาว์ก็ทำเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องขอความยินยอม ว่าแม่จะเห็นด้วยไหม กับการที่ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้กับคนใดคนหนึ่ง เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ที่น่าจะเกี่ยวกับเรามากที่สุดก็คือการกระทำที่เป็นการสมควรแก่ฐานานุรูป และจำเป็นต่อการดำรงชีพ อันนี้ก็เป็นนิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำเองได้ ก็เป็นสิ่งที่เราทำทุกวันนะคะ เช่น ซื้อข้าวรับประทาน เช่น ซื้อของใช้เล็กๆน้อยๆที่ราคามันไม่ได้แพงมาก บางคนอาจจะซื้อโทรศัพท์เอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่สมกับฐานานุรูปเรา เป็นการจำเป็นต่อการดำรงชีพนะคะ ซื้อคอมพิวเตอร์ราคาหมื่นกว่าบาท หรืออาจจะเหยียบแสนก็ได้ อันนี้ก็กฎหมายก็ยังเห็นว่าผู้เยาว์ทำเองได้โดยที่สมบูรณ์และไม่จำเป็นต้องให้พ่อแม่มายินยอม ผู้เยาว์เดี๋ยวนี้ ทำธุรกิจกันได้ การที่ผู้เยาว์จะทำธุรกิจ ขอเพียงแค่ให้ พ่อแม่หรือผู้แทนโดยชอบธรรมยินยอมแล้วในตอนเริ่มธุรกิจ หลังจากนี้ผู้เยาว์สามารถทำนิติกรรมใดๆก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับการค้า และจะมีผลสมบูรณ์เสมอไปค่ะ อันนี้ก็เป็นการกำหนดให้สอดคล้องกับสภาพการในปัจจุบันที่ ผู้เยาว์สามารถที่จะทำธุรกิจได้อายุน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ กฎหมายมันไม่ควรจะเป็นอุปสรรคสำหรับ การแสวงหาความเจริญในชีวิตถูกต้องไหมคะ นอกจากบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้เยาว์ถูกจำกัดความสามารถในการทำนิติกรรมไว้เพราะว่า อายุยังน้อย ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกจำกัดความสามารถในการทำนิติกรรม แต่อันนี้เป็นเพราะว่าเขามีอาการป่วย ทางจิต หรือว่ามีอาการป่วยทางร่างกายจนกระทั่ง กฎหมายเล็งเห็นว่าคนเหล่านี้น่าจะมีบุคคลอื่นมาช่วยทำนิติกรรมอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยกำหนดให้คนวิกลจริต คนไร้ความสามารถ และคนเสมือนไร้ความสามารถถือเป็นบุคคลที่ มีความสามารถในการทำนิติกรรมอย่างจำกัดค่ะ คนวิกลจริตหมายถึงคนที่มีอาการจิตผิดปกติ หรือที่เราจะเรียกว่าเป็นบ้าก็ได้นะคะ รวมไปจนถึงคนที่ แพทย์ให้การวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมองฝ่อ หรือเป็นโรคสมองเสื่อม ไม่สามารถที่จะรักษาได้ ไม่สามารถที่จะจดจำเรื่องใดๆได้ คนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะจัดการงานของตัวเอง กฎหมายก็เลยกำหนดให้เป็นคนวิกลจริตค่ะ คนวิกลจริตเป็นสภาพของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น สังเกตนะคะ ถ้าบุคคลมีอาการเหล่านี้ก็เข้าข่ายเป็นคนวิกลจริตเลย โดยที่ ยังไม่ต้องไปขอให้ศาลมีคำสั่งใดๆ ถ้าคนวิกลจริต ทำนิติกรรม ในขณะที่กำลังมีจริตวิกล และคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้อยู่แล้วว่ากำลังทำนิติกรรมกับคนวิกลจริต ศาลก็จะคุ้มครองคนวิกลจริตคนนั้น โดยให้นิติกรรมที่ทำตกเป็นโมฆียะไว้ก่อน ทั้งนี้ก็เพื่อให้บุคคลที่เป็นผู้ดูแลคนวิกลจริต สามารถที่จะมาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ว่านิติกรรมที่ทำไปเป็นนิติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ ถ้าเหมาะสมก็ให้ ยืนยัน แต่ถ้าไม่เหมาะสมก็สามารถที่จะบอกล้างหรือบอกเลิกนิติกรรมนั้นได้ค่ะ การเป็นคนวิกลจริตหรือไม่ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงค่ะ บางครั้งคนที่ มีอาการเป็นวิกลจริต เขาก็ไม่ได้มีอาการแสดงออกอย่างชัดเจน บุคคลภายนอกก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนวิกลจริต เพราะฉะนั้นกฎหมายก็ต้องคุ้มครองบุคคลภายนอกด้วยนะคะ ถ้าวันนี้คนวิกลจริตไปทำนิติกรรมในขณะที่ จริตวิกลอยู่ แต่บังเอิญคู่กรณีที่ทำนิติกรรมด้วยเขาไม่รู้อะค่ะ เพราะว่าอาการอาจจะมีน้อยมาก บุคคลภายนอกก็เลยทำนิติกรรมกับคนวิกลจริตคนนี้ แบบนี้ นิติกรรมที่ทำก็ย่อมสมบูรณ์ เพราะกฎหมายก็ต้องคุ้มครองบุคคลภายนอกเหมือนกันว่าบุคคลภายนอกก็ทำนิติกรรมไปโดยสุจริต ถ้าให้นิติกรรมเป็นโมฆะหรือโมฆียะไปหมด แบบนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบกับบุคคลภายนอกที่เขาเข้ามาทำนิติกรรมด้วย ถ้าเราต้องดูแลคนวิกลจริต และเรามีความกังวลว่าคนวิกลจริตจะไปทำนิติกรรมโดยที่เราไม่รู้ มีอีกวิธีการหนึ่งที่จะรักษาผลประโยชน์ของคนวิกลจริตได้อย่างเข้มข้นมากขึ้น ก็คือการที่ เราขอให้ศาลสั่งให้คนวิกลจริตกลายเป็นคนไร้ความสามารถค่ะ เมื่อศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ คนไร้ความสามารถจะทำนิติกรรมโดยลำพังไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดทำไปโดยลำพังย่อมเป็นโมฆียะทั้งหมด ถ้าคนไร้ความสามารถต้องการจะทำนิติกรรม จะต้องให้ผู้อนุบาลเป็นคนทำนิติกรรมแทนให้ ผู้อนุบาลก็คือบุคคลที่ศาลแต่งตั้งให้คอยปกครองดูแลคนไร้ความสามารถนั้น มีหลายกรณีนะคะที่ญาติพี่น้องของเรากลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรืออาจจะเป็นผู้ป่วยที่ไม่สามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะได้อีกแล้ว แต่ยังมีลมหายใจอยู่ เช่น เป็นเจ้าหญิงนิทรา เจ้าชายนิทรา คือนอนอยู่บนเตียงโดยที่ไม่รับรู้อะไรเลย แต่ก็ยังไม่ได้เสียชีวิตไป แบบนี้ คนที่ดูแลสามารถขอให้ผู้ป่วยคนนี้เป็นคนไร้ความสามารถได้เพื่อที่จะ ให้ผู้อนุบาล ให้มีการแต่งตั้งผู้อนุบาล คอยจัดการดูแลทรัพย์สินของคนไร้ความสามารถได้ค่ะ หรือ ถ้าเกิด คนที่มีข้อเท็จจริงว่าเป็นคนพิการซ้ำซ้อน เราไม่สามารถที่จะจัดการ ธุรกรรมใดๆของตัวเองได้เลย ก็สามารถขอให้ศาลสั่งเป็นคนไร้ความสามารถ เพื่อจะมีการแต่งตั้งผู้อนุบาลคอยทำนิติกรรมแทนได้ค่ะ มาถึงบุคคลธรรมดาประเภทสุดท้ายที่ ศาลจำกัดความสามารถในการทำนิติกรรมเอาไว้ ก็คือคนเสมือนไร้ความสามารถค่ะ คนเสมือนไร้ความสามารถคือบุคคลที่ ไม่สามารถจัดการงานของตัวเองได้ อาจจะเป็นเพราะว่ามีกายบางส่วนพิการ หรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ แต่ไม่ได้ถึงขนาดเป็นคนวิกลจริต ปกติแล้วคนเสมือนไร้ความสามารถก็จะมีอาการที่ปรากฏก็คือ บางส่วนของร่างกายพิการ หรืออาจจะเป็นเพราะพฤติกรรม เป็นคนติดสุรายาเมา มีความประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเสเพเป็นอาจิน แบบนี้เราต้องการจะช่วยดูแลการทำนิติกรรมของคนเหล่านี้ สามารถขอให้ศาลสั่งเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถได้ ผลของการเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็คือ คนเหล่านี้จะทำนิติกรรมเองได้ในเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเมื่อไหร่ กฎหมายจะกำหนดให้คนเสมือนไร้ความสามารถจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ซะก่อน นิติกรรมที่ทำไปจึงจะมีผลสมบูรณ์ ผู้พิทักษ์ก็คือบุคคลที่ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งขึ้นมาให้เป็นคนดูแลคนเสมือนไร้ความสามารถนะคะ นิติกรรมสำคัญสำคัญที่คนเสมือนไร้ความสามารถจะต้องขอความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อน อย่างเช่น การที่คนเสมือนไร้ความสามารถจะเอาทรัพย์สินของตัวเองไปลงทุน อันนี้ต้องขอความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อนนะคะ ถ้าไม่ขอการลงทุนในครั้งนั้นก็จะเป็นโมฆียะทันที เกิดผู้พิทักษ์มารู้ทีหลัง ผู้พิทักษ์สามารถไปยกเลิกการลงทุนนั้นได้ เพราะถือว่าเป็นการที่คนเสมือนไร้ความสามารถทำไปโดยอาจจะเกิดจากภาวะของจิตที่ไม่ปกติก็ได้ หรือในกรณีที่คนเสมือนไร้ความสามารถจะไปเซ็นชื่อค้ำประกันหนี้ให้คนอื่น อันนี้ก็ถือเป็นนิติกรรมสำคัญที่ต้องขอความยินยอมจากผู้พิทักษ์ซะก่อนค่ะ นิติกรรมที่สำคัญสำคัญเหล่านี้กฎหมายกำหนดไว้ 11 อย่างด้วยกัน ซึ่งเป็น 11 อย่างที่คนเสมือนไร้ความสามารถจะต้องขอความยินยอมจากผู้พิทักษ์ซะก่อน มิฉะนั้นถ้าทำไปโดยลำพัง ผลคือนิติกรรมตกเป็นโมฆียะ ในอนาคตผู้พิทักษ์สามารถที่จะมาบอกล้างได้ค่ะ แต่ในทางกลับกันผู้พิทักษ์อาจจะเห็นด้วย แล้วก็ยินยอมให้นิติกรรมนั้นสมบูรณ์ก็ได้นะคะ เป็นสิทธิ์ของผู้พิทักษ์ที่จะช่วย recheck หรือ reconsider อีกรอบหนึ่งค่ะ สรุปนะคะ บุคคลธรรมดาพอมีสภาพบุคคลก็มีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย แต่ความสามารถของบุคคลธรรมดาอาจจะถูกจำกัดไว้ เพราะว่าเป็นผู้เยาว์ หรืออาจจะถูกจำกัดไว้ เพราะว่าเป็นบุคคลที่เข้าข่ายเป็นคนวิกลจริต หรือเป็นคนที่ศาลมีคำสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ ซึ่งทั้ง 4 ประเภทนี้จะส่งผลทำให้นิติกรรมอาจจะเป็นโมฆียะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนเหล่านี้ ให้บุคคลที่ดูแลคนเหล่านี้สามารถที่จะช่วยคิดอีกครั้งหนึ่ง ว่านิติกรรมเหล่านั้นทำโดยเหมาะสม สมควรที่จะทำแล้วหรือเปล่า คนที่เป็นผู้ดูแลก็มีสิทธิ์ที่จะบอกล้างนิติกรรมนั้น หรืออาจจะยินดีให้สัตยาบันกับนิติกรรมนั้นก็ได้ค่ะ